ชะชะไม่เชื่อผมนะครับซองอิสระพาเที่ยวเฮฮาวันนี้นะครับ ไม่ได้ป้าข้าวปลาหรือป้ากินอาหารอะไรนะครับแต่ผมจะมารีวิวการติดฝนครับกับเพื่อนเพื่อนของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับการติดฝนจะอยู่แบบหรือและสนุกอย่างไร ตาอยู่คนเดียวยับกลัว แต่ตาอยู่หลายคนยับไม่กลัว เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเพื่อนเพื่อนของผมเลยนะครับ ชัมโมยักษ์ครับ นี่ครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ได้ไปเลยครับ ชื่ออะไรครับ
จะวิ่งครับ
ชื่อวิ่งครับ ได้ยินเลยครับ เดี๋ยวผม ป้ามาดูอีกคนกันนะครับ ชื่ออะไรครับ ฮัลโหล ตอนนี้นะครับ
เทียบ
เชียบนะครับพูดคำว่าเชียบไหมครับ
เทียบ
เชียบ ชื่ออะไรครับ
จะวิ่งครับ
อายุกี่ปีครับ
จะจ้องครับ
12ครับ พอได้ครับ
โป๊กครับ
ชัดเจนไหมพี่น้อง
จะเจมไปเล่นบุญครับ
ไอ้ยาว่าเชียบ ชื่อแควนชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ไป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 
ผมไม่วะ
คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับเพราะฝนกำลังตกหนักผมจะกลับรถ ต่างบ้านโดยตรงครับต่างบ้านโดยตรงคงเป็นแล้วครับ ไม่ต้องไปสนใจครับผมจะกลับรถกลับบ้านด้วยการขี่รถตากฝนนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไอ้ยาก็อย่าลืมอะไรก็มานี่มันไม่ได้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เรียบร้อยเรียบร้อย
เทียบเทียบเทียบ เอา one two three
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ
ช่องอิสระพาเที่ยวเฮฮา